สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาทำเมี่ยงปลาซาบะ ก่อนอื่นก็ตำพริกก่อนเลยเจ้า มีพริกสด แล้วก็พริกขี้หนูสด กระเทียม ถั่ว ถั่วลิสงคั่วเนาะ ถ้าเป๋นบ้านเฮาก็ถั่วตัดอี้เนาะ ตำ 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 ตำหื้อมันแหลกเจ้า สูตรใผสูตรมันเน่อ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่ชูรส แล้วก็ตำ ตำ ตำ <laughs> ใส่น้ำป๋า ใส่น้ำมะนาว แค่นี้เจ้า อันนี้ก็คือสูตรสมศรีเนาะ สมศรีเยียะกิ๋นยังบ่ค่อยจิม น้อยครั้งตี้จะจิม แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ใผชอบหวานก็ใส่นักๆ ใผชอบหวานก็แล้วแต่เลยเจ้า <laughs> เมี่ยงปลาซาบะ ปลาซาบะลมควัน วันนี้สมศรีใจ๊เส้นหมี่เนาะ โอเคไหม You okay ไหม
I think very nice.
โอเค โอเค don't worry. ผักชีเอาไหม
Very strong.
I have to be careful. <laughs> Are you have เหรอ
Yeah, yeah.
Okay. Two boy. เดี๋ยวก่อนนะลูก Strong ไหม
Mm.
Make you wake up.
<laughs> Yes.
Strong เหรอ Not put too much.
But you put very strong Thai fish sauce inside.
อ๋อ that one have to put Thai fish sauce.
Mm-hmm.
No. That one not so much, not feel too much. ลูกฟิฟิ <laughs> โอ้ย โอ้ย เฮีย หมา ได้มากิ๋นแหมกำก่อลูก แล้วแม่จะป้อน กิ๋นแคบหมูแล้วกั๋นเนาะ แม่บ่มีหยังหื้อกิ๋นเลย แต่ว่าก็หื้อกิ๋นไก่ไปแล้ว กิ๋นเครื่องในไก่ไปแล้ว แต่ว่า อร่อยใช่ไหม Not so hot, that one. You think hot เหรอ Not super hot for me นะ But every time that day more hot. ข้าวมันไก่
But I like when you make hot because I, but
อาการหอมป้อมสมศรีไปขว้างมีบาก ฮัลโหล handsome boy นั่งเป็นนางพญาอยู่บนโซฟา โอเค เอา I not feel nothing. You feel hot เหรอ Sorry นะ
No problem.
If not hot ไม่อร่อย
No, I think nice hot.
เมี่ยงปลาซาบะ What fish you call that?
Mackerel.
ฮะโอ้ It's not easy นะ
English mackerel.
Mackerel.
Mm.
ไทยซาบะ
Mm. Can fish in Denmark.
มามา ลำนอนรักหลังคืน ไปแล้วเหรอ อร่อยนะเปีย you think อร่อยไหม
Mm. Yes.
ยงเลยค่ะ
Very อร่อย
อืม เอ้ยจริง
Mm.
ลำลำ
What's lamb lamb?
อร่อย
Hello.
เชียงใหม่แรงฤทธิ์ลำลำลำ
Lamb. Lamb lamb.
เหมาะเหมาะ <laughs> ซิม มันนี่อร่อยอ่ะ ไม่ได้กินนานแล้วมั้ง Not eat long time อร่อย
Oh.
Careful you not put too much.
Yeah.
อร่อยใช่ไหม
Mm.
You want to go now เหรอ You can go.
You don't want to, you want to go with me? You don't, we don't have to hurry. You can go later tonight. <clears throat> Or you want me to go? Ah, thank you for nice food, honey. Very fresh.
อ่ะ You can take.
Take plate?
Yeah.
Okay.
Thank you. คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า